ใช้ในครัวเรือนนะครับผมนี่ราคาจะถูกหน่อย สวัสดีครับคุณผู้ชม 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 มาเจอกันเแล้วนะครับ หมอเอื้อมเลยคุณผู้ชมอร่อยมากครับสวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็วันหยุดวันอาทิตย์นะครับเนาะ วันนี้คุณราชานจะพาไปเที่ยวตลาดนัดปากทางอ่างขางนะครับ ผมจะมีตลาดนัดทุกๆอาทิตย์นะครับเนาะจะมีของกินพวกของกิน รัชชานนี่แหละครับของกินคนจีนโอ้มีหลายอย่างนะครับคุณผู้ชมเพราะมันจะมีทุกๆอาทิตย์เลยนะครับทุกๆวันหยุดเลยวันนี้พาไปเที่ยวว่าจะมีของกินอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปเริ่มชมกันนะครับไป let's go ตลาดนัดครับผมไปซื้อของ วันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ น่าจะตกอยู่นะเพราะที่ฉันว่านะ เพราะมันไม่ได้ตกมาหลายวันแล้วนะครับเนาะ อากาศมันร้อนมาหลายวันแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยน่าจะตก ว่าพายุเข้านะครับ รอบนี้นี่ หนักอยู่นะครับผมไม่รู้ว่าจะมากี่วัน นะครับ วันนี้รถไม่ค่อยเยอะนะครับวันนี้จะเป็นตลาดไม่ค่า จะมีตอนเช้านะครับตอนเย็นไม่มี เจ็บคอ ของกินเป็นของกินละชานของกินคนจีนก็มีครับเพราะว่ามีถ้าเข้าไปก็อีกนิดหน่อยก็จะถึงหมู่บ้านคนจีนนะครับเนาะจีนยูนาน คนจีนถึงคนไทยอยู่ด้วยกันนั่นแหละครับไทยใหญ่ อยู่ผสมกัน ขึ้นไปอีกนิดหน่อยก็คืออ่างขางครับผม เลี้ยวซ้ายครับผมเลี้ยวซ้ายไปทางอ่างขาง ตามป้ายเลย แต่คนที่ฉันจะไม่ เข้าเดี๋ยวเข้าที่จอดรถนี่แหละครับส่วนที่จอดรถไม่รู้ว่าจะมีไหม โอ้โห ดักกล้องไว้ โหลด ดู โอ้โห คนเยอะมากเลยนะครับคุณผู้ชม ที่จอดรถก่อน โอ้โห ผมไม่เกลียด อะดู รถเกือบคำตะก้อง อันนี้ดู เอา ติดหมดแล้วใช่ ตะก้อง ดู ในแว่นเลยนี่ รถเกือบติดนะครับผมดู เขาไม่ได้ เคลียร์พื้นที่จอดรถนะครับเนาะ จอดไปเลยไปเรื่อยโอ้โหรถเยอะมากคุณผู้ชมเลย เสื้อผ้าครับขายเสื้อผ้ามีของเยอะมากเลยเด้อ นี่จะเป็นของใช้ในครัวเรือน มันจะเป็นของใช้ในครัวเรือนนะครับผมนี่ราคาจะถูกหน่อย ถ้าเป็นวันอาทิตย์นี่ คนเดินจะเยอะหน่อยนะครับ เอาคนไทยเยอะนะครับเนาะ หวยก็มี ฝีมือเยี่ยมมากเลยครับเนี่ย ไม่นานนี่ถุงเท่าไหร่ครับสุกหรือยัง
ยังเอาตัวนี้เหรอใกล้ละ
เอาแบบสุก
ใกล้
ครับ ไม่ได้แล้ว1 โลนะครับผม เรียกของกิน ขนม นี่ที่ขาย องุ่นก็มีทุเรียนก็มีครับ โอ้ของขายเยอะมากเลยนะครับ <laughs> เลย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  ไปดูหนัง ขนมครับขนมไข่นก โอ้มีปลาด้วย อืม โอ้
ป้าเลี้ยงไว้ลูกมี5-6 ตัว
โอ้อุ่นไม่กันนะ อุ่น อันนี้เอาก่อน อันนี้เอาก่อน ข้าวหลามนะครับเนาะ อันนี้50ค่ะ ข้าวหลาม ใช้มือหมอนนะ โอ้มีฮูกเปิดแล้วน่ะ
สองอย่างครับพี่ เป็น70บาท
เฉากล้วยนี่ กูด
ได้นะ
ตัวเท่าไรก็มี ฮะเรียกเอา ตัวน้อยใหญ่ตัว60 บาทก็มีเรียกเอานี่บอก
โอ้ปลานิ่นตัวใหญ่มากเลยนะครับ นี่จะเป็นปลาเลี้ยงนะครับเนาะ ตัวเท่ากันหมดเลย เดี๋ยวคอลเลคชันก็จะกลับแล้วนะครับเนาะได้ข้าวหลาม ได้ถั่วพูอุ่นแล้วก็น้อยหน่า ได้เสื้อ2ตัวนะครับ เสื้อใส่ทำงานนะครับเนาะ ว่ามัน <coughs> คืออะไรอ่ะ เสื้อผ้าไม่มีใส่แล้วมันต้องมีตัวเปลี่ยนบ้างนะครับเนาะ <laughs> แต่วันนั้นวันนี้วันหยุดพามาชมนี่ ตลาดนัดครับผมตลาดนัดปากทางอาข่าง โอ้ยกลับแล้วนะครับ อยู่เข้าละไปกินถั่วพูอุ่นโอ้โหไม่ได้กินนานแล้วถั่วพูอุ่นนะอร่อยครับผมนี่ล็อกโฟวินออกไว้นะครับผมโฟวินออกไว้ไม่อย่างนั้นไม่ได้นะครับ กลับออกไปแล้วนะครับนวดออกแล้วออกได้แล้วนะครับ เดี๋ยว เปลี่ยนเกียร์ก่อนเลย ดูถึงมาแล้วตะกล้องอะไรมาบ้า โอ้คนใหม่เนาะตะกล้อง ไม่บอกคนใหม่โอ้โหคนใหม่สวยสวยสวย นี่โอ้มันเริ่มบ้านแล้วนี่ไม่ได้ปวดหลายวันแล้วเลย นี่แต่สวยๆสีม่วงหมดเลยเนี่ย โอ้ตรงนู้นก็มีตะกล้อง นี่เป็น อันนี้เป็นข้อใหม่นะครับเนาะยังไม่ใหญ่นะนี่เป็นข้อใหม่นะเนี่ย นี่มันน้ำโชคมีหลายอย่างอยู่อันนี้ข้อใหม่หมดเลยนะครับ เสื้อครับผมใส่ทำงานต้องซักกันเป็นเสื้อมือสอง นี่ก็ ข้าวหลามโอข้าวหลาม50พอกินอยู่เนาะแต่ก็เนาะไม่เนาะถ้าซื้อเป็นงานเป็นอะไรมัน3กระบอกน่ะมันได้50 บาทครับ ถั่วพูอุ่นกินนี่ครับผม น้อยหนาน้อยหนานี่ยังไม่สุกนะครับน้อยหนานี่ต้องเอาไว้ประมาณ2 วัน2 วันถึงจะกินได้นะครับผม ไปเดี๋ยวไปเจอกันบนโต๊ะครับ ถั่วพูอุ่นก่อน ก็ดูใกล้ๆ สีน่ากินอยู่เนอะแล้วก็เนอะ ลงเราอ่ะ โอ้มันเย็นนะนี่ มันเย็นแล้วมันจะเป็นกระด้างนะครับผม เดี๋ยวลูก มันกินไม่ได้ ลง ดู ลง ลงก่อนลงก่อนเดี๋ยวค่อยกิน มา เหมาะอีลำเลยคุณผู้ชม มันมีความมันความหอมของหอมเจียวนะครับผม อร่อยมากเจ้านี่อร่อยเนอะตากล้องเนอะมาครับมาครับ ไม่ได้กินนานแล้วเนี่ย เดี๋ยวสักวันจะทำเองนะครับทำได้อยู่เนี่ย ถ้าเรามีข้าวโพดนะครับข้าวโพดสัตว์นี่ทำอร่อยมาก หมดครับกินน้ำก่อนเผ็ด เดี๋ยวเสียงแมวเดี๋ยวนั่นลูกเดี๋ยวกำปออ้อย ติดไหม โอ้ นี่แล้วก็ ใช่เหรอ นี่ ข้าวหลาม ใส่น้ำอ้อยนะครับตัวนี้ นี่จะเป็น ข้าวหลามรัชชานเองนะครับ <coughs> โอ้ อร่อยเนื้ออร่อยเนื้อแต่กลางเนื้อนี่นะถ้าเป็นแบบนี้นี่อร่อยเลยใช่เลย นี่เราจะเอาฟางปิดหน้าเนี่ย นี่จะใช้มือนะครับ นี่ เก็บไว้ให้ตากล้องผม อร่อยมากครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมฝากชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนได้ชานด้วยนะครับสวัสดีครับ